ครับผมตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับน้าแจ่มนะครับน้าแจ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้นะครับ Galax ยินดีมากๆเลยที่น้าแจ่มมาเป็นส่วนหนึ่งในงานนี้ครับเป็นไงบ้างครับพี่ได้
ครับ
test ยัง
test แล้วครับ
ทั้งสองรุ่นเลยเนาะ
ครับผม
เป็นไงบ้างพี่ความรู้สึก
ดี
เอาก่อนเลย เอส โอ เซเว่น ก่อนเลย
ก็ดีทั้งคู่
อ่า
ดีทั้งคู่นะครับ ถือว่า คือเราลองรถไฟฟ้ามาค่อนข้างหลายแบรนด์
ใช่ใช่
นะครับ ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่ ระหว่างแรงม้ากับช่วงล่าง อ่าแต่เนี้ยผมไม่ได้ดูในเรื่องของ
อ๋อ
option หรืออะไรเลยนะ
อ่า
ผมลองเรื่องของสมรรถนะอย่างเดียวว่าไว้ใจได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ดีครับดีกว่าที่คิดไว้
ดีไหม แล้ว ถ้าเปรียบเทียบสองรุ่นเนี่ยพี่คิดว่าในตลาดเนี่ยลูกค้าจะสนใจรุ่นไหนมากกว่ากัน
โอ้มันคนละแบบนะ
อ่า
คนละ character เลย
คนละคนละเรื่องเลย
นะครับคืออย่างผมเนี้ยซีดานเนี่ยผมไม่ค่อยอะไรอยู่แล้ว ผมก็จะมองไปที่ตัว
อ่า เอสโอเซเว่น
ตัว
ตัวเอส
เอสโอเซเว่น
ยู วี
นะครับ ก็จะดูตัวนั้นแต่แต่ถ้าคนที่จะซื้อรถคันแรกอ่ะเฮ้ยผมว่าตัว L ดีนะ
อ่ะ ตัว L น่าสนใจอ่า
น่าสนใจนะ
อ่า
คือใครที่แบบกำลังแบบไปไปจองอะไรหลาย ๆ รุ่นที่เขากำลังออกมาตอนเนี้ย
อ่าอ่า เทียบเทียบกันอยู่อะไรเงี้ย
เออเทียบเทียบกันอยู่เนี่ย ผมว่าอันเนี้ยดีเลย
อ่า ตัว L ใช่ไหม
ดีเลยนะครับคือปกติเนี่ยรถไฟฟ้าเวลามองไปมันดูแบบเฮ้ยนี่มันแบรนด์อะไร
ใช่ อ่า
มันดูแบบมันจะไปแบรนด์นู้นแบรนด์นี้อย่างเงี้ยอันนี้ดูเออเฮ้ยชัดเจน
อืม ใช่ ชัดเจน
นะครับ แล้วก็ข้างนอกข้างในดี แต่ที่สำคัญอย่างที่บอกว่าสมรรถนะโอเค
โอเค
ผมชอบแรงม้าก็ไม่ได้มากจนเกินไป
แรงม้ากับช่วงล่างไปด้วยกันได้
แล้วก็ไม่ได้ช้า
อ่า
อ่าตอนแรกคิดว่า สองร้อย กว่าม้าเนี่ยเฮ้ยมันจะสู้แบบแรงม้าสูงๆได้ไหม
อ่า
เหลือเฟือ
อ่า
เหลือเฟือครับเหลือเฟือ
แรงบงแรงบิดเหลือเฟือ
เหลือเฟือครับ
นะครับวันนี้ครับเปิดประสบการณ์นะครับกับน้าแจ่มนะวันนี้
ครับ
อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังแล้วก็เรื่องของการประสบการณ์ในการ test drive รถหลายๆแบรนด์หลายๆรุ่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเห็นของน้าแจ่มเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นประโยชน์กับลูกค้าหลายๆท่านยังไงวันนี้
ครับ ครับ
Galax ขอบคุณน้าแจ่มมากๆนะครับ
ได้ครับสวัสดีครับ